ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้เราจะไปปลูกไผ่หลอดครับ ไปปลูกเขาเรียกว่าปรับปรุงภาษีแถวแถวเขตทวีวัฒนา เขตทวีวัฒนานี่ก็ถ้าใครยังไม่รู้จักแม้แต่ลุงเองก็ยังไม่ค่อยรู้จักก็คือรู้จักตลิ่งชันนะครับ หรือประมาณนั้นนี่กำลังเอาไปนะครับนี่ทีนี้สำคัญเลยเจ้าของบอกว่า พื้นที่เขาไม่มีน้ำนี่แหละเป็นประเด็นเลยที่ลุงกังวลเรื่องไผ่ว่ามันจะตายไหมก็เลยขึ้นของตั้งแต่เย็นวานเราก็รดน้ำให้ชุ่มรดในตัวก่อนขึ้นอยู่แล้วนะแล้วก็รดบนรถอีกทีหนึ่งนี่ตอนเช้านี่เราก็จะออกคาดว่าจะออกประมาณถ้าใกล้ๆ6 โมงนี่รอคนงานมาก็จะออกละก็รดอีกทีหนึ่งนี่แฉะไปหมดเลย นะก็จะช่วยได้เต็มที่แต่ว่าเราบอกกับทางท่านที่เป็นเจ้าของแล้วว่าไผ่เนี่ยถ้าเกิดเราปลูกโดยไม่มีระบบน้ำเนี่ยเต็มที่ก่อนนะ 2-3 วันเนี่ยก็ยังจะมีความสดอยู่3 วันเต็มที่จากนั้นมาก็จะเริ่มเหี่ยว ถ้าไม่มีน้ำเลยเนี่ย7 วันไม่เกินนี้ก็จะเริ่มไม่ดีแล้วคือเหี่ยวแล้วก็จะเหลืองแล้วก็อาจจะเริ่ม ยังไงก็อาจจะพูดง่ายนานๆไปไม่ค่อยดีพูดง่ายนะไม่ค่อยดีแต่ว่าเจ้าของเขาบอกว่ายังไงเขาก็จะไปดำเนินการเรื่องน้ำเองที่เรากังวลที่สุดเรื่องน้ำเพราะว่าของเขานี่พื้นที่ดูจากภาพแล้วสวยมากเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคือเขาปรับที่ดินไว้เรียบร้อยแล้วแต่เพียงว่าเรื่องน้ำนี่แหละ ตอนนี้นะตอนนี้เวลาใกล้ๆจะ6 โมงแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อว่าไปถึงแล้วเป็นยังไงนะโอเคครับ ก็โดยประมาณห่างประมาณ5 เมตรครึ่งครับ5 เมตรครึ่ง100 กิ่ง โอเค นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย ไล่ดูสวยๆเลย100 ต้นนะครับทีนี้หน้าที่ต่อไปคือรดน้ำละครับ ซึ่งเขามีน้ำประปาแล้วคือมุมนู้นหัวมุม เห็นไหมเอ่ย
ท่อแดง
ตรงท่อแดงไอ้หนูต้องถ่ายไว้ท่อแดงเขามีน้ำประปาอยู่ ครับ เดี๋ยวต่อไปถ้าเกิดใครมาอยู่ตรงนี้ใกล้ๆก็แอบมาดูได้ นะครับนี่คือไผ่หลอด นะครับมันจะมีข้อดีอย่างที่ว่ามันไม่ใหญ่เกิน ลุงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่ง
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่ง
ฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ